ก็เชิงลึกกว่าที่ผมมีแล้วก็ทางสหพันธ์มีแล้วด้วยซ้ำไปนะครับแต่เพียงแต่วันนี้เนี่ยการนำมาให้ข้อมูลเนี่ยนะครับการนำข้อมูลมาให้เนี่ยฮะก็เป็นเหมือนกับการทวนสอบข้อมูลกันนะครับว่า มีข้อมูลที่ครบถ้วนตรงกันหรือไม่นะครับก็เพื่อเป็นประโยชน์นะครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ดำเนินการอย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
เราคาดหวังอะไรฮะกับข้อมูลที่ทางคุณวิโรจน์และสหพันธ์มามอบให้ตำรวจครั้งนี้
เราก็คาดหวังนะในพื้นฐานก่อนนะครับผมคิดว่าในเรื่องของการหาผลประโยชน์หรือเรียกรับผลประโยชน์หรือการ ใช้พฤติกรรมในการกลั่นแกล้งรังควานรังแกสร้างความเดือดร้อนรำคาญเพื่อเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยจากผู้ประกอบการเนี่ยที่สุจริตเนี่ยก็จะต้องทุเลาเบาบางหรือหมดไปนะครับแล้วก็นี่คือคาดหวังลำดับแรก ลำดับที่2เนี่ยเราในการมาให้ข้อมูลกับทางท่านจเรตำรวจแห่งชาติในวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็คาดหวังว่านอกจากส่วย Stickers แล้วปัญหาในการเรียกรับผลประโยชน์ที่พัวพันอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การพิจารณาดำเนินคดีกับผู้สนับสนุนการบรรทุกเกินน้ำหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงโม่หินนะครับบ่อดินบ่อทรายหรือว่า คนที่ค้าขายเรื่อง หินทรายต่างๆเนี่ยที่เป็นผู้สนับสนุนด้วยเนี่ยก็ควรจะต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ต้องถูกพิจารณาในการยึดใบรอง4หรือใบประกอบกิจการโรงงานด้วยนะครับคือถ้าเกิดเราแก้ปัญหาที่ต้นทางได้นะครับการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยมันก็จะหมดไปโดยปริยาย ประเด็นที่2ที่เราคงได้หารือกันครับก็คือเรื่องของการค้าสำนวนที่ผมได้เคยให้สัมภาษณ์ไปบ้างแล้วของพนักงานสอบสวนบางคนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งน้ำหนักบรรทุกที่เกินเนี่ยนะครับน้ำหนักพิกัดเนี่ยจำกัดอยู่ที่ 50.5 ตัน แต่บางครั้งพอการเข้าด่านชั่งเกินมา100กิโล200กิโลคือโดยรูปการหรือโดยพฤติการเนี่ย ผมว่าวิญญูชนทั่วไปรับรู้กันดีว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะบรรทุกน้ำหนักเกินหรอกครับใครจะบรรทุกเกินแค่100โล200โลใช่ไหมครับพวกที่บรรทุกเกินก็เกินที30ตัน40ตันใช่ไหมครับแต่ด้วยตัวบทกฎหมายเนี่ยที่มีโทษเนี่ยถึงริบรถก็เลยทำให้พนักงานสอบสวนบางคนเนี่ยเอาความผิดที่เจตนาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีเจตนาใช่ไหมครับก็ใส่ไว้ในสำนวนด้วยแล้วก็มีการเรียกรับผลประโยชน์ว่าถ้าจะไม่ใส่ข้อความนี้ลงในบันทึกการสอบสวนเนี่ยก็ต้องจ่ายผลประโยชน์มาพอจ่ายผลประโยชน์เสร็จก็จะมีการสร้างสัญญาเช่ารถเท็จขึ้นมาคือเปลี่ยนจากพนักงานที่เป็นผู้ขับรถเนี่ยกลายเป็นคนเช่ารถแล้วมาขับเองคราวนี้รถก็จะได้ไม่ต้องถูกริบถูกไหมฮะแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าก็ข้อมูลก็บอกว่าก็มีการพัวพันอีกนะจากพนักงานสอบสวนก็ มีส่วนพัวพันไปถึงอัยการบางท่านอีกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรากฏว่าศาลชั้นต้นส่วนใหญ่ท่านก็จะพิจารณาจากตามความเป็นธรรมเพราะปรับ 3,000 บ้าง 5,000 บ้าง ถ้าอัยการบางท่านก็อุทธรณ์ต่ออีกรถคันนั้นก็ถูกอายัดต่ออีกแล้วรถคันหนึ่ง3 ล้าน 5 4 ล้านนะครับแล้วบางครั้งต้องผ่อนถูกไหมครับ ถ้าปรากฏว่าต้องมานั่งถูกยึดถูกริบอย่างเงี้ย มันก็เป็นโทษที่อาจจะไม่ได้สัดส่วน แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องย้ำนะครับว่าพนักงานสอบสวนหรือการพาดพิงไปถึงอัยการเนี่ยก็เป็นในเรื่องของบางท่านบางคนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นเราคงเหมารวมไม่ได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีการหารือกับทางท่านจเรตำรวจแห่งชาติต่อไปใน2ประเด็นนี้นะครับ
โดยเฉพาะประเด็นที่ผู้ประกอบการบางรายเนี่ยชั่งน้ำหนักสมมุติได้101แต่มาชั่งที่ตำรวจเนี่ยได้200ในเรื่องของไอ้มาตราตวงวัดเนี่ยมันอาจจะไม่เสถียรกันเนี่ยตรงนี้ปัญหามันจะแก้ยังไงในเมื่อมันไม่ได้หน่วยงานเดียว
ผมคิดอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าเกิดตราบใดก็ตามเนี่ยด่านชั่งเนี่ยมีการสอบเทียบนะครับนะตามระยะนะครับตามหลักมาตรวิทยาเนี่ยอย่างไรก็คงต้องเชื่อนะครับ ด่านชั่งไว้ก่อนถูกไหมครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือพอโทษเนี่ยมันเกินสัดส่วนนึกภาพไหมครับคือเรายังไม่ต้องมาเถียงกันครับว่าตาชั่งใครเที่ยงตาชั่งใครไม่เที่ยงแต่ว่าน้ำหนักที่เกินไป100กิโล200กิโล200กิโลเศษแบบเนี้ยมันไม่ได้สะท้อนเจตนาของการบรรทุกน้ำหนักเกินอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในลำดับต่อไปก็อาจจะต้องทบทวนแก้ไขกฎหมายเหมือนกัน ให้บทลงโทษเนี่ยมันได้สัดส่วนและมีอัตราก้าวหน้า และในทำนองเดียวกันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกมุมนึงเหมือนกันนะคือคนเกิน100โล200โลเนี่ยนะครับต้องถูกขู่นะครับนะด้วยกฎหมายที่อาจจะไม่ทันสมัยว่าจะต้องถึงกับริบรถถูกไหมครับแต่สำหรับคนที่เกินแบบ30 ตันอย่างนี้